เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของรถรุ่น Nissan GT-R Supercar ในตำนาน และ Italdesign บริษัทออกแบบวิศวกรรมยานยนต์จากอิตาลี ที่ประจวบเหมาะอายุ ห้าสิบ ปีพร้อมกันพอดี สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นที่ระลึก ก็คือ Nissan GT-R ห้าสิบ คันนี้ Nissan ร่วมมือกับ Italdesign เปิดตัว GT-R ห้าสิบ ภายในงาน Goodwood Festival of Speed ที่ประเทศอังกฤษในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้เอง ด้วยรถซุปเปอร์คาร์ทรงสวยที่ base โครงสร้างตามรุ่น GT-R NISMO ปี สองพันสิบแปด ทาง Nissan ได้รังสรรค์ความงดงามเป็นพิเศษ สื่อถึงตัวตนของซามูไรญี่ปุ่นที่มีความเท่และขลัง ตัวรถสีเทาดำ Liquid Kinetic Grey พร้อมขลิบทองกระจังหน้าท้ายรถ ขอบประตูและหูช้าง เสมือนดาบซามูไร Nissan GT-R ห้าสิบ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดแปด ลิตร วี ซิกซ์ พลัง เจ็ดร้อยสิบ แรงม้า แม้ว่าภายในงาน Goodwood Festival of Speed ทาง Nissan ไม่ได้โชว์ความเร็วและแรงมากนัก โดยแล่นอวดโฉมแบบชิลๆ แค่ เก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในความเป็นจริง Nissan GT-R ห้าสิบ เป็นซุปเปอร์คาร์ที่ทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่านั้นหลายเท่า Nissan และ Italdesign ร่วมมือกันผลิตรถรุ่นนี้ออกมาเป็นพิเศษเพียง ห้าสิบ คัน ด้วยราคาคาดการณ์ในต่างประเทศ หนึ่งล้านห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามสิบห้า ล้านบาท ติดตามข่าวอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ที่น่าสนใจได้เป็นประจำ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel Smile INSURE นะคะ